ถ้าคลิปนี้อ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากอ่านก่อนก็ไปอ่านได้ที่เพจแปลไปอ่านไปเลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับ พระเจ้า พวกเขาจะกลับมา สู่โลกแห่งความโกลาหลนี้ หืม ใบหน้านี้ เฮ้เกิดอะไรขึ้นกับดวงตาของฉัน ทำไมมันถึงมีไฟลุกอยู่ กำลังทำอะไรอยู่คะ ไมลอร์ด นั่นใคร มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าคะ ไมลอร์ด ไมลอร์ดรู้สึกแปลกๆกับเปลวไฟนิรันดร์งั้นเหรอคะ พระเจ้าช่วย เธอเป็นใคร เธอมาทำอะไรที่นี่ ฉันอยู่ที่ไหน ฉันเป็นใคร ไมลอร์ด คุณดูแปลกไปนะคะวันนี้ คุณรู้สึกผิดหวังกับการรับใช้ของฉันงั้นเหรอคะ คลาสซันดา ผู้บัญชาการผู้พิทักษ์ลำดับที่เจ็ด ระดับพลัง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสิบสาม ภาษาแปลกๆที่ใช้นี่ไม่ใช่ภาษาจีนแต่ฉันสามารถเข้าใจได้ ฉันอยู่ที่ไหน ที่นี่คือโลกอะไรกัน ทำไมฉันถึงมองเห็นสถานะของเธอได้ ทำไมฉันถึงจำอะไรไม่ได้ นึกเร็วๆเข้าสิ นี่มันตัวฉันงั้นเหรอ และที่นี่ก็คือห้องของฉัน ไมลอร์ด ไมลอร์ดคะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณช่วยบอกฉันหน่อยเถอะนะคะ ไมลอร์ดมีอาการแปลกๆตั้งแต่ตื่นมาแล้ว หรือว่าจะได้รับผลกระทบจากการโจมตีของทูตสวรรค์งั้นเหรอคะ ทูตสวรรค์คืออะไรอะ แล้วข้อความบนหัวเธอคืออะไร ระดับพลัง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสิบสาม ฮะ นี่แต่งชุดคอสเพลย์หรือเปล่า ว้าว มันเหมือนจริงมากๆเลยนะ สุดยอดไปเลยละ แต่ว่าตรงส่วนนี้เนี่ย ของจริงแท้แน่นอนเลยละ
คลาสซันดา อย่าพูดอะไรหยาบคายต่อหน้านายท่านสิ ประพฤติตัวให้เหมาะสมด้วย
นิโรบาผู้บัญชาการกองทัพเวทมนต์ลำดับที่แปด ระดับพลัง หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบสอง ผู้ชายคนนี้เป็นใคร เขาดูน่ากลัวจังแถมยังมีสถานะขึ้นบนหัวอีกด้วย เงียบไปเลย นิโคบา อย่ามารบกวน
ยินดีต้อนรับไมลอร์ดที่ตื่นจากการหลับใหล ไมลอร์ดตอนนี้กองทัพทั้งหมดพร้อมรับคำสั่งแล้วครับ
เอาอันเดดของนายออกไปเลยนะ
โปรดสั่งการพวกเราด้วย เราจะนำชัยชนะที่แสนจะหอมหวานมาให้ท่าน สิ้นสุดเวลาของพวกมันแล้ว ไม่มีอะไรที่จะล้มเหลว ทุกอย่างจะต้องสำเร็จ
ฆ่าพวกมันอย่าให้เหลือ โอ้พระเจ้า ทำไมฉันถึงพูดแบบนั้นออกไป แล้วทำไมเสียงของฉันถึงเป็นแบบนั้น เกิดอะไรขึ้นที่นี่มันที่ไหน ถึงเวลาตื่นขึ้นได้แล้วความทรงจำทุกอย่าง หัวฉัน มันเจ็บ และฉันก็จำอะไรไม่ได้เลย ไมลอร์ด คุณสบายดีใช่ไหมคะ ฉันสบายดีไม่ต้องเป็นห่วง สถานที่นี้ไม่คุ้นเลย ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ เมื่อใดก็ตามที่ฉันพยายามนึกถึงความทรงจำมันก็จะเจ็บ ร่างกายนี้มันไม่ใช่ของฉัน คนพวกนี้คุกเข่าต่อหน้าฉันด้วยความเคารพ ฉันคิดว่าคงไม่ใช่คอสเพลย์แล้วแน่ๆเลย นิโร เป็นยังไงบ้างการต่อสู้กับหัวหน้าทูตสวรรค์ในตอนนั้นแล้วไมลอร์ดได้รับบาดเจ็บไหม
เป็นการต่อสู้ที่ยังไม่ทราบผลที่แน่ชัดนะ
ผู้ปกครองไมลอร์ดงั้นเหรอ ฉันรู้สึกได้ถึงความภักดีของพวกเขาเหมือนกัน ฉันก็ควรปฏิบัติกับพวกเขาให้สมฐานะด้วยสินะ ไมลอร์ด ตอนนี้ท่านต้องการจะดำเนินการต่อหรือไม่ อะไรนะ โอ้พระเจ้า นั่นทำให้ฉันกลัว ตอนนี้เราควรจะมุ่งหน้าสู่สนามรบได้แล้ว เฮ้ นายไม่ต้องบอกไมลอร์ดหรอกนะว่าต้องทำอะไร ฉันควรเจรจากับหัวหน้าทูตสวรรค์หรือไม่
เจรจา หือ
หืม โอ้เวรแล้ว ฉันพูดอะไรผิดไป ใช่ไหมเนี่ย พวกเขาดูเคารพฉันมาก ฉันต้องไม่ทำให้ผิดสังเกต ต้องทำตัวให้เหมาะสมกับที่พวกเขาเคารพ <coughs> นำทางไป
ครับ มายลอร์ด
ว้าว คนมากมายเลย กะกองทัพมากมาย มองไปสุดลูกหูลูกตา นี่นี่คือคนภายใต้คำสั่งของฉันงั้นเหรอ
ตอนนี้ทุกคนรอให้ท่านทำการฆ่าหัวหน้าทูตสวรรค์ พวกเราสามารถรับเมืองได้หลังจากที่ท่านฆ่าหัวหน้าทูตสวรรค์แล้วเท่านั้น
นี่ฉันจะต้องฆ่าคนจริงๆหรอ ฉันรู้สึกผิดจัง มิรานดา ราชินีแวมไพร์ ผู้บัญชาการ ผู้พิทักษ์กองทัพปีศาจลำดับที่เก้า ระดับพลัง สองหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ผู้บัญชาการกองทัพเธอสวยจัง แบบเธอนี่แหละ สเปคฉันเลยละ นี่ฉันกำลังคิดบ้าอะไรอยู่เนี่ย ไมลอร์ด รอผมด้วยสิครับ ผมแซนเดอร์มารายงานตัวแล้วครับ อย่าวุ่นวายน่าแซนเดอร์ อย่าทำตัวหยาบคายสิ ข้างล่างหน้าผานี้เสียงดังมากเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ไมลอร์ด ขาของคุณ มันสั่นอยู่ ไมลอร์ดกำลังตื่นเต้นงั้นเหรอ ถ้าเดาไม่ผิด นั่นน่าจะเป็นทูตสวรรค์ เจ้าของร่างกายนี้เป็นใครกันแน่นะ แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง และพวกคนที่แต่งตัวประหลาดพวกนี้อยากให้ฉันไปฆ่าเขางั้นเหรอ และ และ แล้วฉันจะไปที่ตรงนั้นได้ยังไงล่ะ หืม หลังของฉัน ปะ ปีก นี่ฉันมีปีกด้วยงั้นเหรอ สุดยอดไปเลยวุ้ย ฉันไม่เคยคิดเลยว่าสักวันหนึ่ง ฉันจะสามารถบินได้ เอ๊ะ ไม่เท่แล้วโว้ย เอ่อ ไมลอร์ด อันตรายนะคะ ไมลอร์ด เธอตัวใหญ่มาก ฉันจะพาไปเองค่ะ ไมลอร์ด มาติน่า ไททันแห่งป่า หัวหน้ากองทหารที่สิบ แห่งกองทัพลำดับที่เจ็ด ดินแดนทุรกันดารระดับพลัง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบหก พะ พวกแกอย่าเข้ามานะ ทุกทุกคนไม่ต้องกลัว โต้กลับพวกมันไป คลาสนักรบศักดิ์สิทธิ์ระดับพลัง หกร้อยสี่สิบสาม บ๊อบ นักรบศักดิ์สิทธิ์ระดับพลัง แปดร้อยห้าสิบเจ็ด คาร์ด ปีศาจพวกนี้ต้องการจะฆ่าหัวหน้าทูตสวรรค์ของของพวกเรา และพวกเราจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ คนพวกนี้ระดับพลังของพวกเขาอ่อนแอมาก วิธีที่พวกเขามองฉัน พวกเขากำลังกลัวฉันเหรอ ฉันควรจะลองคุยกับพวกเขาดีไหมนะ ทุกคนเตรียมตัว ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพวกเราแล้ว จงสู้เพื่อมนุษยชาติ จงแสดงความภักดีต่ออาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ หืม ความรู้สึกนี้มันอะไรกันนะ ตอนนี้พลังของพวกเขาเพิ่มขึ้นมากกว่าหนึ่งพันแล้ว นั่นน่าจะเป็นวิชาลับของพวกมันนะคะ เพื่อเพิ่มพลังขึ้นเล็กน้อย แต่กลับต้องแลกกับชีวิตของตนเอง ต่อให้ทำแบบนั้นอีกสักร้อยครั้ง พลังของพวกแกก็เหมือนกับมดแมลงเมื่ออยู่ต่อหน้าไมลอร์ดของพวกเรา โฮโฮโฮ เฮ้ หยุดทำให้ฉันดูชั่วร้ายได้แล้ว แกตาย เร็วมาก วิกฤตระดับสาม วิกฤตระดับสาม ระบบขอแนะนำนายท่านให้ใช้เปลวเพลิงเผาผลาญ เอ่อ นั่นใคร วิกฤตระดับหนึ่ง วิกฤตระดับหนึ่ง ระบบขอแนะนำให้ใช้เปลวไฟที่มีความสามารถในการป้องกัน นั่นใครกำลังพูดกับฉันอยู่ ฉันคือเปลวเพลิงนิรันดร์อันศักดิ์สิทธิ์ เป็นระบบที่คอยช่วยเหลือนายท่านค่ะ อะไร คลาส ฉันฟันมันไปแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ตายซะไอ้ปีศาจ พวกเราฆ่ามันได้แล้ว ยินดีด้วยนะ นายได้อันดับที่หนึ่งละ หรูเฟิง วันนี้เป็นวันเกิดคุณพ่อล่ะ แม่ไม่เห็นแกเลยที่โรงพยาบาลรีบกลับไปหาพ่อด้วยล่ะ หลังจากเรียนแล้วน่ะนะ อย่าลืมซื้อดอกไม้มาให้ด้วยล่ะ นี่ค่ะ ช่อดอกไม้ขอให้มีความสุขนะคะ เฮ้เฮ้ มันอันตรายนะเจ้าหนู การแทรกแซงจากสวรรค์ ได้โปรดช่วยโลกแห่งความโกลาหลนี้ด้วย โลกแห่งความโกลาหลกำลังตกอยู่ในอันตราย ฉันจำได้แล้ว ฉันโดนรถบรรทุกชนสินะ เพื่อช่วยชีวิตเด็กคนนั้น ว่าแต่เด็กคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะ ฉันไม่ตายงั้นเหรอ ต่อหน้าต่อตาของฉันเลย นี่มันนรกชัดๆ คลาสซันด้ารูปร่างปีศาจผู้บัญชาการผู้พิทักษ์ลำดับที่เจ็ดแห่งดินแดนชำระบาประดับพลัง สามหมื่นหกร้อยยี่สิบหก
คลาสซันด้า คลาสซันด้า
ส สัตว์ประหลาด พอได้แล้วคาสซันด้า เธอไม่ชอบให้ไมลอร์ดเห็นเธอในรูปลักษณ์แบบนั้นไม่ใช่เหรอ กลับร่างเดิมและสงบสติซะ ไมลอร์ด อาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้างคะ ฉันห้ามเลือดไว้แล้ว เอ๊ะ เธอคือสัตว์ประหลาดตัวนั้นจริงๆงั้นเหรอ ไม่น่าเชื่อเลย จะให้มันทำร้ายฉันอีกต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันจำเป็นต้องฆ่าหัวหน้าทูตสวรรค์นั่นจริงๆใช่ไหม แซนเดอร์ ฆ่ามันให้ฉันที ผม หืม พะ ผมไม่คิดว่าผมจะทำได้นะ พวกหัวหน้าทูตสวรรค์นั่นได้รับพรและการคุ้มครองจากพระเจ้านะ ยกเว้นแต่ไมลอร์ดเท่านั้นที่เป็นราชาแห่งปีศาจทั้งมวล ทุกคนที่สัมผัสมันจะกลายเป็นเถ้าถ่านไปเลยละ นี่ฉันสุดยอดขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่แกจริงๆด้วยสินะ เซบาสเตียนแห่งเปลวไฟสีแดง หัวหน้าทูตสวรรค์แห่งราชอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ ระดับพลัง สามหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เซบาสเตียน นี่คือชื่อของฉันในโลกใบนี้งั้นเหรอ เท่เหมือนกันนะเนี่ย อืม เป็นชื่อที่เท่ดีจริงๆ กว่าหนึ่งร้อยปีแล้วสินะ ที่เราทำสงครามกันมาตลอด แต่ตอนนี้นายเป็นฝ่ายชนะแล้ว พระเจ้าท่านพูดว่า โปรดช่วยโลกแห่งความโกลาหลนี้ด้วย นี่แก แกเป็นคนส่งฉันมาที่โลกใบนี้อย่างนั้นเหรอ ท่านกำลังพูดคุยกับหัวหน้าทูตสวรรค์งั้นเหรอ ฉันกังวลเกี่ยวกับไมลอร์ด คงจะเป็นคู่แข่งกันมานานละมั้ง ใครจะไปรู้ว่าไมลอร์ดกำลังคิดอะไรอยู่ ในบรรดาหัวหน้าทูตสวรรค์ทั้งหมด หัวหน้าทูตสวรรค์นั้นถือเป็นตัวตนที่สุดยอด มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเทียบเท่ากับไมลอร์ดได้ เจ้าหนู ฉันไม่รู้หรอกว่านายมาจากไหน มองเข้าไปในดวงตาของนายแล้วฉันมั่นใจได้เลยว่า พระเจ้าใส่จิตวิญญาณของนายลงไปในร่างเซบาสเตียน เพื่อช่วยเหลือโลกที่ถูกทำลายและบิดเบี้ยวนี้ ฉันช่วยโลก นี่ล้อกันเล่นหรือไง นายกำลังพูดกับฉันงั้นเหรอ ไอ้หมอนี่มันพูดอะไรเนี่ย ความโกลาหลและความอลหม่านอยู่คู่กับโลกใบนี้ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกนะ ไม่มีอะไรแยกชัดเจนระหว่างสิ่งที่ผิดและสิ่งที่ถูก ทั้งสองฝั่งล้วนมีคนชั่วอยู่ ไม่เว้นแม้แต่กองทัพแห่งความยุติธรรม หรือแม้แต่กองทัพแห่งความชั่วร้าย ก็มีคนที่มีเกียรติอยู่ ความภักดีความไม่เห็นแก่ตัว และมิตรสหาย ทั้งหมดนั้นล้วนบิดเบี้ยวไปหมด บางทีพระเจ้าอาจจะส่งคุณมาเพื่อแก้ไขมันก็ได้นะ มันทั้งดีและไม่ดี ฉันและเซบาสเตียนไม่สามารถทำให้เป้าหมายของตนเองบรรลุได้ แต่ฉันเชื่อว่าเขามีแผนอยู่ นายทำตามสิ่งที่ตนเองคิดว่าถูกต้องเถอะนะ หา ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสงครามและการต่อสู้เลย ฉันเป็นแค่เด็กนักเรียนธรรมดาเท่านั้น โลกของฉันนั้นสงบสุข ฉันไม่ต้องการรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น อย่าหนี จงเผชิญหน้ากับมัน พระเจ้ากำลังดึงวิญญาณของฉันกลับแล้ว เวลาของฉันกำลังจะหมดลงแล้ว อ้า ดึงอาร์ติแฟกต์ออกซะ ช่วยปล่อยให้ฉันเป็นอิสระที อ้า ฮ่าฮ่าฮ่าไมลอดของเรานี่สุดยอดไปเลยนะ ทรมานเจ้านั่นก่อนที่จะตายด้วยสินะ เหมือนว่าจะไม่ใช่แบบที่เธอคิดนะ ยกโทษให้ไม่ได้ เซบาสเตียน แกทรมานท่านหัวหน้าทูตสวรรค์ของพวกเราอย่างนั้นเหรอ ใช่ใช่แล้ว หยุดนะไอ้ปีศาจชั่วร้าย หยุดทรมานท่านหัวหน้าทูตสวรรค์ได้แล้ว น่าเสียดาย มนุษย์พ่ายแพ้ให้กับลอร์ดเซบาสเตียนแล้ว วิญญาณของพวกเขากำลังทุกข์ทรมานและเจ็บปวดมาก ตอนนี้แหละ ขอบคุณนะ เจ้าหนูน้อย ฉันเชื่อว่านายจะทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นได้แน่ๆ พระเจ้าอวยพรให้วิญญาณของนาย แย่แล้ว พลังที่ฉันมีมันมากเกินไป ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เจ้านาย พลังนี้มันมากเกินไปไม่สามารถกักเก็บไว้ได้ ระบบแนะนำให้ท่านใช้พลังนี้ให้หมด เอ่อ นายอีกแล้ว นายเป็นใครกัน ฉันคือเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตาข้างขวาของคุณไง เมื่อกี้นายแนะนำว่ายังไงนะ ฉันต้องทำยังไงบ้าง พลังงานนี้ไม่สามารถกักเก็บไว้ได้ ต้องปลดปล่อยพลังนี้ออกไป ปลดปล่อย แล้วไอ้ที่ปลดปล่อยนี่มันทำยังไงล่ะ เจ้านาย คุณควรจะรู้นะว่าต้องปลดปล่อยมันยังไงนะ นี่คือร่างกายของคุณ รับรู้และปลดปล่อยมันออกไป รับรู้ และปลดปล่อยมันออกไป นี่ฉันเป็นคนทำงั้นเหรอ โอ้เวรแล้ว นี่ไม่ดีแน่ๆ
ไมลอร์ดจงเจริญ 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 นี่เป็นยุคสมัยของพวกเรา กองทัพปีศาจ
ไมลอร์ด สุดยอดไปเลยค่ะ ท่าเมื่อกี้นั้นทรงพลังมาก โอ้ ใช่แล้ว หัวหน้าทูตสวรรค์ของพวกมันถูกกำจัดไปแล้ว นี่แหละเวลาของพวกเรา เออ เมื่อกี้นี้มันเป็นแค่อุบัติเหตุเองนะ นี่เพลิงศักดิ์สิทธิ์ บอกฉันทีสิ กองทัพที่อยู่ข้างหลังนี่เป็นกองทัพของฉันงั้นเหรอ ฉันไม่เข้าใจคำถาม คุณเป็นผู้นำสูงสุดแห่งกองทัพปีศาจ ฉันงั้นเหรอ โปรดช่วยโลกที่บิดเบี้ยวและเน่าเฟะใบนี้ด้วย คลาสซันดา แซนเดอร์
ครับไมลอร์ด
ครับไมลอร์ด ตอนนี้ฉันได้ทำสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ลงไปซะแล้ว ฉันไม่สามารถทำแบบนั้นได้อีกแล้ว ทำไม่ได้อีกต่อไปแล้ว กระจายคำสั่งของฉันไปซะ สั่งถอนกำลังทหารเดี๋ยวนี้ เสียงนี้มัน เสียงแห่งสงครามงั้นเหรอ?